สวัสดีครับ ผมช่างวัดคลองห้าครับ มาอีกแล้วนะครับสำหรับรถขุดคูโบต้ามือสอง นะครับ ปรับสภาพเกียรติหลวงคันนี้เอวแน่นเลยนะครับผม เข้าใหม่คูโบต้า เค เก้าหนึ่ง สาม เอส สอง พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับผม เปลี่ยนระบบ เช็ครั่วซึม เปลี่ยนบูชสลัก แล้วก็เช็คแรงงานเช็คระบบไฟฟ้า โซ่แท็กสวยนะครับคันนี้ ตัวเดินแรงๆนะครับ อ่าเอ็นเบาคันเร่งเด้อ อ่าเบาคันเร่งแล้วเดินตัวเดินนะซ้ายขวาแล้วก็บิดทีละครั้งอ่าทดสอบครับผมไม่ต้องเร่งเลยนะครับผมอ่านี่ ตัวเดินนะครับ ครับผม เอ็น เร่งน้อยหนึ่งเร่งน้อยเดียว อ่าเร่งนิดเดียวพอครับทดสอบกำลังตัวเดิน ตัวเดินแรงๆนะครับ ความใช้งานปกตินะครับผม เปลี่ยนบุ้งกีใหม่ให้นะครับ ใบมีดสวยบุ้งกีสวย บูมมาไม่มีดามนะครับคันนี้ แต่ถือว่าสวยบอดี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับโอเค เครื่องแน่นๆนะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับ ระบบไฟฟ้าครบครับ ออโต้คันเร่งใช้งานปกติ อ่า อันนี้เร่งเครื่องแค่นิดเดียวนะครับผม ดู การทำงานของปั๊มนะครับ สนใจโทรมาครับผมช่างวัดคูโบต้าคลองห้านะครับรถขุดคูโบต้ามือสองครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจกินกลางมาเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สาม ห้า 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 เจ็ด เก้า นะครับผมมีรับประกันเครื่อง รับประกันปั๊มไฮดรอลิก รับประกันกล่องให้หนึ่งเดือนนะครับผม โอเค ขอบพระคุณครับ